อ่าไปอีกทีครับเวิร์ดเวิร์ดก็ต้องโดนแข้งเข่าลอยเอาแทงงัดไปครับเรียบร้อยครับ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ในเทปนี้ครับจะพาไปชมผลงานของเลียบโยธาเจ้าของฉายาแมนนี่ปาเกียวแห่งเขมรครับที่เรียกเอานักชกไทยอย่างคมพิชิตไปชกอุ่นเครื่องด้วย งานนี้ครับมวยเขมรประกาศเลยครับว่าจะต้องทุบมวยไทยให้ดิ้นคามุมได้อย่างแน่นอนแต่จะจริงหรือไม่ต้องติดตามครับ และอย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะนะครับ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบ ครับหรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กัมพูชาครับ นักชกไทยของเรานะครับนั่นคือคมพิชิตครับไฟนี้โคจรมาเจอกับเลียบโยธานักชกกัมพูชาเจ้าบ้านคู่นี้ชกในพิกัด หกสิบ กิโลกรัมกำหนด ห้า ยกครับแหมเมื่อสักครู่ครับแดงปัดเลยนะ ริงเกอร์ อ่ะยกแรกกำลังเริ่มต้นกันครับคมพิชิตสอสลาวุธนะครับแหมน่าจะเป็นชื่อนี้นะครับคมพิชิตสอสลาวุธนักชกไทย เลียบโยธามุมแดงครับนักชกกัมพูชา ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรครับ แหมแฟนมวยเขมรบอกนี่คนนี้หนักหนักแรงอ่ะ มาทรงแบบ นี่เลยแมนนี่ปาเกียวเออปาเกียวอยู่ฟิลิปปินส์นี่ปาเกียวเขมรเออเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกันเออ พยายามจะขยับเข้าหาครับ นักชกไทย ยังรอดักสวนดักโต้อยู่ครับ ขยับลิฟโยธานี่เคยมาต่อยเมืองไทยอยู่หลายครั้งนะพวกรายการพวกแม็กมวยไทยสมัยก่อนแหละเออ ลิฟโยธานี่เคยมาต่อยแล้วนะครับขยับหาจังหวะเข้าครับอุ้ยเมื่อสักครู่เข้าเกือบผิดเหลี่ยมเกือบโดนซ้ายเกือบโดนซ้ายหงายปังงางเออยัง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 เดี๋ยวดูกันต่อเออ หาจังหวะเข้าทำอยู่ครับทางด้านของเลียบโยธา เหลือไม่กี่วิครับจะหมดยกแรกนะครับ ขยับเข้าหาครับทางด้านของนักชกไทยแต่ซ้ายสูงครับ แต่สะบัดครับอ่ายังไม่ยังไม่ถึงเป้าเท่าที่ควรครับแต่เจาะยางครับทางด้านโยธาครับเลียบโยธา ขยับโยกหาจังหวะอยู่ครับ ยังไม่มีจังหวะเข้าครับแม้จะหมดยกแรกครับอ่ะหมดยกแรกครับ ต่อกันที่ยกที่สองครับเป็นไงครับแม่แดงแป๊ดเลยนะแดงแป๊ดเลยเอออ่ะยกที่สองลุยกันต่อครับ มุมแดงครับ นักชกกัมพูชาครับเรียบโยธา น้ำเงินนักชกไทยครับคมพิชิตครับ ลุยกันต่อครับคมพิชิตขยับเดินก็หาบ้างครับ ขยับหาจังหวะจะออกอาวุธครับมันยังไม่มีครับต้นยกอยู่แหมต้องดูเชิงชิงจังหวะกันอยู่ครับไต่ต่อยางไปเลียบโยธานักชกไทยไต่ต่อยางแล้วนี่ครับยิงหมัดขวาไป เต็มเต็มเหมือนกันนะครับขยับเข้าหาครับทางด้านอุ้ยงัดด้วยศอกงัดด้วยศอกการจะเสิร์ฟด้วยศอกการจะเสิร์ฟด้วยเตะต่อยางก็ศอกศอกเตรียมอยู่นะเข้ามาบองบองเลียบมึงเข้ามาเออ เมื่อเทปที่แล้วนี่นักชกเขมรครับเรียกว่าเดี้ยงครับเดินเดินเหยียบลวดเหียบเพลงครับ หีบเพลงโอ้โหเสียงเสียงไม่ชัดครับต้องขออภัย ขยับเดินเข้าหาครับนักชกกัมพูชา เลียบโยธาครับ แต่จอยางไหมครับเน้นไปที่ช่วงล่างครับนักชกไทยยังยังยังไม่เท่าไหร่ คืนด้วยซ้ายไปหนึ่งทีครับขยับจะสับด้วยศอกจะงัดด้วยศอก แต่จอยางแล้วครับเน้นไปที่ช่วงล่างครับเลียบโยธาโอ้โหแต่สูงใครว่ามีแต่ซ้ายขวากูก็มีเออจะสับด้วยศอก เออขยับเดินเข้าหาครับอ้าวเตะจ่อยางครับเน้นไปที่ช่วงล่างครับเลียบโยธาครับนักชกไทย สาดแข้งไปสายถีบทำลายจังหวะเลียบยังเดินครับยังเดินครับตัวสั้นมันก็ต้องขยันซอยนะเลียบนะเออบองเลียบ แต่ต่อยอุ้ยโยนเข่าลอยโยนเข่าลอยสลับเข่าแทงยังยังไม่โฟกัสโอ้โหขวาสูงครับหนึ่งที ถอยครับให้ทางด้านของเลียบเดินครับแหมทางมวยของเลียบนี่ต้องเดินแล้วทางมวยของคมพิชิตก็น่าจะเป็นมวยจังหวะรอดักสวนแล้วครับ รอโต้รอสวนครับสับด้วยศอกครับนี่ครับโอ้หมัดเป็นชุดเหมือนกันต่อยล่างขึ้นบนครับเลียบโยธา ในชกไทยแย่หมัดยับไปครับไปด้วยซ้ายสูงไปหนึ่งทีครับแต่จอยางครับทางด้านของนักชกกัมพูชาหมดยกที่สองเอาต่อด้วยยกที่สามแดงปัดทั้งเสื้อทั้งปากจัดไปครับโอ้โห ลุยกันต่อ ยกที่สามแล้วครับเกมจะเป็นยังไงจะดุเดือดขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูครับนักชกไทยเหมือนจะเดินแล้วครับคราวนี้เดินแล้วครับปากเกียวใช่ไหมปากเกียวใช่ไหมเดี๋ยวเดินให้ดูเออเกียวเดี๋ยวดูนะเกียวเขมร บังครับพยายามจะบังลูกเตะจ่อยางของทางด้านเลียบโยธาครับคงจะเล่นแบบลูกลูกเข่าลอยอ่ะ เมื่อสักครู่ที่เข่าเข้านะแต่มันยังโดนไม่เต็มเออถีบครับปล่อยให้เลียปล่อยให้บองเลียบเดินมาครับสับด้วยศอกขึ้นด้วยหมัดครับเลียบ อย่างเดินครับทางด้านของเลียบครับขยับเดินหาหน่อยอ่ะถอยทางด้านคมพิชิตเดินครับโยนให้เข่าลอยหนึ่งที ถีบครับถีบทำลายจังหวะเลียบยังเดินครับแหมเดินเป็นพวกเงาปีศาจนะเลียบนะบองเลียบนี่พวกแบบแหมอำมหิตอะอำมหิตสาดแข้งมาหนึ่งดอกครับเลียบครับ แต่จอยางถอยนักชกไทยเดินบ้างครับคมพิชิตหาจังหวะหาจังหวะสับด้วยศอกครับแหมวงในจะสับด้วยศอกยิงด้วยหมัดครับเลียบครับโต้ สายนี่แย่ตลอดครับโอ้ยนี่ครับหมุนตัวจะแม่จะจะเล่นท่ายากจะ back kick เอออ่าโอ้โหจะศอกกลับสับด้วยศอกทีครับเดินแล้วครับตอนนี้คมพิชิตนี่ครับโอ้โหโยนเข่าลอยหนึ่งดอกหนึ่งดอกว่าไงลัดใต้ปีกลัดแล้วยังไงต่อโอ้โหกรรมการแยกครับ เอาลุยกันใหม่ ขยับเดินเข้าหาครับนักชกไทยเลียบยังรอตั้งรับรอสวนอยู่ครับ จังหวะนี้ครับแหมจะสวนด้วยหมัดครับจังหวะมันยังไม่ทันได้ออกครับขยับแหมยัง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 ไม่มีจังหวะออกยังไม่มีจังหวะออกแย่แย่ซ้ายก่อนแย่ซ้ายก่อนนักชกไทย ว่าไงครับต่อยลำตัวขึ้นบนแหมเป็นการชิงจังหวะกันซะมากกว่าครับ ขยับเดินเข้าหาครับเลียบโดนถีบทำลายจังหวะไปเดินแล้วครับเดินเต็มกำลังแล้วเลียบเลียบต้องเดินแล้วไม่เดินเหรอไม่เดินเหรอไม่เดินเหรอบองหมดยกที่สามอายกที่สี่โอ้โห ลุยกันต่อครับดูว่าเกมการชกในยกนี้จะจบอย่างไงครับต้องติดตามครับ ขยับเดินเข้าหาครับทางด้านนักชกไทย หาจังหวะนี่ครับหาจังหวะบุกจังหวะลุกอยู่ครับเลียบก็รอสวนครับนี่ครับสวนด้วยการเจาะยางเนี่ยครับ พยายามจะสาดแข้งสาดแข้งซ้ายไปทีครับสองทีติดกันครับ สวนด้วยหมัดเตะเจาะยางอ่ะมีสะดุ้งกันครับอ่ะสอเตะสูงแม่แต่มันโมเมนตัมมันมันผิดเพี้ยนเออเลยลื่นล้มดอกนี้ไม่เจ็บแต่มันเขินสับด้วยศอกครับ คมพิชิตเดินหน้าจะคว้าจะคว้าแม่ไม่ทันได้คว้าครับเลียบเลียบถอยเลยครับตอนนี้ถอยแบบโอ้โหเรียกว่าถอยหลังเร็วกว่าเดินหน้าเสียบด้วยเข่าหนึ่งทีครับเสียบไปอีกหนึ่งทีครับ ขยับ แย่มัดไปนักชกไทยถีบทำลายจังหวะเสียบอีกครับโอ้เข้าเต็มพุงครับ เน้นเน้นเข่าลอยอย่างเดียวครับตอนนี้คมพิชิตคมพิชิตอย่าหนีบองมึงอย่าหนีมากโอ้โห นี่อย่างนี้เสียชื่อปาเกียวหมดอย่าหนีเยอะอย่าหนีเยอะโยนเข่าลอยไปอีกแล้วครับบอมเข่าลอยไปอีกแล้วครับโอ้โหเน้นเข่าลอยเลยครับตอนนี้ ขยับเดินเข้าหาโดนเข่าลอยไปหนึ่งทีครับโอ้โหโยนโยนจะสิบดอกครับตอนนี้ โยนเป็นชุดครับแหมมันต้องเข้าสักชุดแล้ววะ สัดด้วยข้างครับถีบครับเกี่ยวได้เกี่ยวจะเข็นให้ล้มแหมไม่ล้มครับจังหวะนี้ออกซ้ายก็เวือดอีกครับสำหรับเลียบโยธาเลียบเดินครับเตะขาเตะอีกทีพักแล้วสาดด้วยข้างโยนเข่าลอยไปหนึ่งทีเสียบด้วยเข่าครับ กระตุกมากระชากมากระชากมาแหมจะหาเหลี่ยมตีไม่ทันได้ตีครับกรรมการแยกซะก่อนครับเอาลุยกันใหม่ เดินครับเลียบเน้นเจาะยางครับเสียมเสียมมันยางอ่อนเสียบเสียบด้วยเข่าครับ รัดใต้ปีกรัดมาแล้วตีครับเน็บไปกรรมการแยกครับ อ่ะลุยกันต่อครับ นักชกไทยว่ายังไงเลียบเดินครับเน้นไปที่การเจาะยางครับเตะแต่ขาอย่างเดียวครับตอนนี้เลียบอ่าเตะอีกทีครับเวิร์ดเวิร์ดก็ต้องโดนแข้งเข่าลอยเอาแทงงัดไปครับเรียบร้อยครับ โอ้โหแทงงัดยอดหน้าไปครับ โอ้โหลุกไวอีกอะโอ้โห แม่บองเลียบบองเลียบ แม่ใจมันได้บองเลียบ แม่จะจะจะเสิร์ฟต่อหมดยกครับโอ้โห มา นี่ครับภาพช้าครับโอ้แทงงัดยอดหน้าครับเข่าขวาครับโอ้โหนี่นี่บองเลียบบองเลียบนี่หาที่พักพิงเลยโอ้แทงงัดดอกนี้มันเหลือเชื่อนะเลียบยังลุกได้นะแต่ถ้าว่าเลียบไม่ชกต่อครับจบแล้วครับจบเลียบบอกว่าเก็บชีวิตไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าไม่ออกจากมุมครับเลียบครับนี่ครับภาพช้าอีกทีครับโอ้แทงเข่ายัดยัดยอดหน้าไปโอ้นี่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 ช้อนหน้าแกงไม่ได้ช้อนธรรมดาช้อนด้วยเข่า และก็เรียบร้อยครับนักชกไทยของเราครับคมพิชิตสอสลาวุธครับโยนเข่าลอยเอาชนะน็อกเลียบโยธานักชกกัมพูชาไปหลังจากที่ระฆังยกสี่ดังขึ้นครับเรียกว่างานนี้ครับบอกตามตรงว่าหวานเจี๊ยบ รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ